เซตนี้นะคะเซตเจ้าหญิงนะคะผิวขาวชิเนเซ่ คือตัวนี้น้ำหนึ่งตอนนั้นที่ออกมาตัว โลชั่นน่ะยังไม่ออกมานะคะโลชั่นออกมาประมาณ 2-3 เดือนน้ำหนึ่งใช้เซตนี้ก่อนคู่กับตัวนี้ โลชั่นตัวนี้ใช้ยังไงอ่ะ เซตนี้ตอนนี้ปังมากบอกเลยว่าเจ๊หนึ่งบางปูนะคะพี่หนึ่งบางปูทำตลาดตัวนี้นะคะปังมากจริงๆแล้วก็แบบ เพราะว่าอะไรปังเพราะอะไรไหมใช้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันไหนเรามาดูนะคะน้ำหนึ่งใช้สบู่ตัวนี้นะคะคือเดือนหนึ่งใช้ประมาณ2ก้อนคือฟอกทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลยนะคะมันไม่ใช่สบู่กัดผิวหรือสบู่ระเบิดที่ใครที่มันจะแบบลอกออกมาเป็นแผ่นๆไม่ใช่นะคะสบู่ตัวนี้นะอ่ะหมดพอดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้ำหนึ่งแกะให้ดูเลย นะคะแกะให้ดูเลย อันนี้ใช้จริงแต่ว่าอาบน้ำโชว์ก็คงไม่อาบน้ำโชว์ตอนนี้เนาะ นิดนึงนะคะคุณแฟนหัวร้อน คุณแฟนหัวร้อนนะเล่นเกมนะคะเกม error นี่นะคะสบู่ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าสบู่น้ำนมอูฐนะคะสบู่ Camel Milk ตัวนี้นะคะเขาไม่ได้ใส่ตัว สารกัดผิวที่รุนแรงนะคะแต่สิ่งที่ใส่เข้าไปใน สบู่ก้อนนี้ก็คือสารสกัดจากน้ำนมอูฐนะคะสารสกัดจากน้ำนมอูฐนะคะ คุณแฟนหัวร้อนนิดนึงสารสกัดจากน้ำนมอูฐนะคะเขาเป็น AHA ธรรมชาติ AHA ธรรมชาติดียังไงคือมันจะมี AHA สังเคราะห์นะคะ AHA สังเคราะห์นี่ก็ได้จากพวกเคมีต่างๆการผ่านกระบวนการเคมีพวกนี้เขาจะลอกผิวออกเลยคือกัดผิวออกเลยคือแบบขูดผิวออกแต่ว่าตัวน้ำสบู่น้ำนมอูฐตัวนี้นะคะเขาแบบว่า เป็นโปรตีนสกัดจากน้ำนมแล้วค่อยๆนะคะฟื้นฟูบำรุงผิวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 แล้วก็ jojoba oil นะคะในการที่จะทำให้ผิวเราอะค่ะสว่างสดใสอ่ะเด็กก็ใช้ได้สบู่ก้อนนี้นะเด็กใช้ได้นะคะ หอมไม่หอมนะหอมมากแล้วก็ก้อนนะคะก้อนใหญ่ใช้ได้นานก้อนนี้เท่าไหร่50 บาท ก้อนนี้50 บาทน้ำหนึ่งใช้เดือนละ2ก้อนนะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอ่ะสบู่อาจจะไม่ได้รีวิวเยอะนะคะเราจะแบบหมองง่ายนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ นี่ครีมเขานะคะครีมนี้นะคะจะบอกว่าหอมมากหอมมากจริงๆนะคะแล้วก็เนื้อครีมนะคะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะแล้วก็ซึมละลายลงไปในผิวเลยนะซึมละลายลงไปในผิวเลยแล้วก็หอมหอมคล้ายๆน้ำนมหรือวานิลาค่ะอันนี้คือน้ำหนึ่งอ่ะจะใช้เป็นเหมือนแบบ body treatment ในแบบกลางวันอ่ะเวลาน้ำหนึ่งแบบไปไหนหรือว่าไปทำงานคือหลอดเขากระทัดรัดแล้วก็พกพาง่ายคือใส่กระเป๋าหิ้วอะค่ะแล้วไป แล้วก็ใช้ประจำระหว่างวันเนี่ยวันนี้ล่าสุดนะคะพี่ที่อยู่ที่ร้านเครื่องสำอางที่เคยรู้ที่ซื้อประจำมาเขายังทักเลยว่าน้ำหนึ่งอะขาวขึ้นทั้งหน้าทั้งตัวน้ำหนึ่งก็บอกได้เลยว่าน้ำหนึ่งใช้เซตนี้จริงๆนะคะเนี่ยเห็นไหมมันซึมเร็วมาก ไม่มี ซึมเร็วอย่างนี้ไม่ได้แห้งนะคะเขาซึมมันเป็นนาโนเนาะซึมลงไปในผิวแล้วดูดิขาวสว่างขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหม สว่างขึ้นเลย ขาวสว่างขึ้นนะ ใครเอ่ยมาขอเข้าร่วมถ่ายทอดสดนะคะยังนะคะตอนนี้เน็ตมันช้านิดนึงนะคะเห็นไหมคะว่าผิวมันจะชุ่มชื่นแล้วก็เงานะคะเงาขึ้นมาเลยนะคะ แหมคุณแฟนอยากทาให้ไหมคะ โอ๊ยมาทาครีมให้หน่อยแล้ว ใช้คุณแฟนทาครีมนะคะเป็นบางวันนะคะทาหรือนวดน้ำมันอโรมาก็ไม่รู้นะคะตอนนี้อ่ะมารีวิวของเราต่อ น้ำหนึ่งจะใช้เนี่ยค่ะ โลชั่นนะคะน้ำนมอูฐนะคะหรือครีมน้ำนมอูฐตัวนี้ในการบำรุงผิวระหว่างวันเพราะว่าหลอดเขากระทัดรัดแล้วก็พกพาสะดวกนะคะใส่ไปในกระเป๋าตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นยาวนาน 6-8 ชั่วโมงมีวิตามิน B5 กับวิตามิน B3 ตัวนี้ช่วยในการทำให้ผิวเราค่ะชุ่มชื้นแล้วก็ขาวเร็วขึ้นนะคะแล้วก็สารสกัดจากน้ำนมอูฐสารสกัดจากน้ำนมอูฐเนี่ยทำให้ผิวเราอะค่ะขาวขึ้นคือเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไร AHA ธรรมชาติที่ช่วยทำให้ผิวเราอะค่ะขาวขึ้นผลัดเซลล์ผิวเราอย่างอ่อนโยนนะรับหนึ่งที่เร่ง speed ความขาวเลยนะคะไม่ต้องกลัวเปลืองจริงเซตโสมมะนาวทองคำเนี่ยไม่ต้องกลัวเปลืองของดีอะเซต เจ้าหญิงเนี่ยก็350 300 บาทนะคะใช้ได้2เดือนตัวนี้290 บาทที่จริงมีสบู่คู่กันที่คุณจิ๊กเงารัตน์โฆษณา แล้วอย่าลืมนะคะ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่น้ำหนึ่งจะบอกเลยว่าอันนี้น้ำหนึ่งจะใช้ช่วงที่แบบผิวมันไหม้แบบ ต้องการ speed ความขาวจริงก็คือนี่เลย ตัวเซรั่มโสมมะนาวค่ะใช้ยังไง จะหมดกระปุกแหละจะหมดกระปุกแล้วนี่เลยปึ๊บ อีกรอบ นี่เห็นไหมคะน้ำหนึ่งก็จะใช้อันนี้นะ เซตเจ้าหญิง นะคะแล้วก็อันนี้คือสูตรที่น้ำหนึ่งใช้อยู่นะคะสลับสลับกันอะวันไหนเราเบื่อซ้ำซากเนาะเราก็จะแบบนี่นะคะมาร์กแล้วก็ นี่เลย มาร์กบวกกับ ครีมน้ำนมอูฐนะคะเสร็จแล้วแค่นี้ยังไม่พอนะคะแค่นี้ยังไม่พอจัดเต็มสารอาหารให้กับผิวด้วยนี่เลยค่ะ เซรั่มโสมมะนาวทองคำตัวนี้เขามีอาบูตินนะคะอาบูตินสกัดเนี่ยเป็นอาหารผิวแล้วก็ช่วยทรีทเมนต์ผิวแล้วก็มีส่วนผสมของสารสกัดหลายตัวนะคะแล้วก็วิตามินจากธรรมชาติที่ช่วยลดการระคายเคืองนะคะลดการอักเสบแล้วก็หรือสมันอันนี้ปั๊มลงไปเลยเนี่ยปั๊มลงไปเลย เห็นไหมคะ นี่คือสูตรที่2นะคะสูตรที่2น้ำหนึ่งนะคะเมื่อกี้คือสูตรการใช้ผสมกับโลชั่นสปาผิวอันนี้คือสูตรน้ำนมอูฐล้วนๆแล้วก็ผสมตัวนี้นี่นะคะสูตรนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ ผิวมันแล้วก็เหมาะกับคนที่หน้าร้อน หน้าร้อนอ่ะใช้สูตรนี้จะสบายผิวแล้วก็เย็นผิวเพราะว่าเราใส่ตัวเซรั่มโสมมะนาว นี่นะคะ มายืมหน่อยเขาใช้เยอะแล้วตัวเอาแขนมาเร็ว แขนมาทาหน่อยนะ ปุ๊บนี้นะคะเห็นไหมคะแม่ ปุ๊บ คือเมื่อกี้ก็ทาไปเยอะแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ทาลงไปอีกนะคะไม่ต้องกลัวที่ว่ามันจะดำเพราะว่ามันไม่แพง คือแบบงบหลักร้อยก็สวยได้อะของเจ๊หนึ่งบางปัวแล้วก็ของดีจัดเต็มเพราะว่าเราไปซื้อครีมหรือโลชั่นพวกเจอเน็ตพวกอะไร ในเป็นที่เป็นครีมต่างประเทศนะก็700-800แล้วเห็นไหมคะคือมันซึมลงไปเลยนะซึมลงไปเลยอะ เนี่ย เห็นไหมคะว่าผิวเราเงามากอะผิวเราเงามากคืออะไรคือผิวเราได้รับสารอาหารผิวเราได้รับความชุ่มชื้นหรือมอยเจอไรเซอร์คือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยคือเขาเรียกว่าสารอาหารตามธรรมชาติของผิวนั่นเองนะคะนี่เห็นไหม ซึมเลยไม่มีเหนียวเหนอะหนะเลยไหมคะไม่มีเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อุ๊ยลง ขออภัยนะคะที่อาจจะไม่สุภาพเพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นนะคะก็เลยจะต้องแบบว่าปิดไปนิดนึงนะคะ น้ำหนึ่งอะทาทั้งตัวจริงๆแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็คือแก้ผ้าแล้วก็แบบ ทาชโลมทั้งตัวนะคะ2 เดือนค่ะได้ผิวแบบนี้ค่ะ2 เดือนเกือบ3 เดือนเนาะได้ผิวแบบนี้หลังจากกลับจากบุรีรัมย์นะคะขาวได้จริงค่ะการันตีใครใช้เซตนี้นะน้ำหนึ่งบอกเลยใครใช้เซตนี้นะขาวได้จริงค่ะ ขอให้ใช้ประจำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเพราะน้ำหนึ่งไม่อยากให้แบบไม่อยากจะใช้คำว่า 5-7 วันขาวเปลี่ยนชีวิตหรือ 5-7 วันขาวแบบนางฟ้านะคะน้ำหนึ่งเคยเจอแบบนั้นมาแล้วที่แบบ 5-7 วันขาวแบบนางฟ้าเคยมาแล้ว แล้วก็ดำแบบอีดำตับเป็ดดำแบบกาแบบกาดำมาแล้วนะคะอย่าให้ถึงจุดนั้นเลยนะคะมาใช้ตัวนี้บำรุงผิวในช่วงหน้าหนาวนะคะตอน เขาดาว